สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ พบกับผมหมาป่าพาบวก อี พี ที่สาม วันนี้เราอยู่กันที่เกม Candy Bonanza และผมจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะครับ เพื่อนๆแบบชอบอยู่คนเดียวกันไหม นี่ก็คือศิลปะแห่งการอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวไม่ได้แปลว่าโดดเดี่ยวเสมอไปนะครับ ความรู้สึกโดดเดี่ยวหรือเหงามักเกิดขึ้นในตอนที่เราอยู่คนเดียว หลายๆคนจึงเข้าใจว่าการอยู่คนเดียวเป็นต้นเหตุของความเหงา ทั้งๆที่จริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้น ความรู้สึกเหงาเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แม้กระทั่งตอนที่เราอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย และการอยู่คนเดียวก็ไม่ได้หมายความว่าเราเหงาทุกครั้งนะครับ สาเหตุที่หลายๆคนไม่ชอบการอยู่คนเดียว อาจเป็นเพราะความไม่คุ้นชินในโลกที่ห้อมล้อมไปด้วยเทคโนโลยี เรามีโทรศัพท์ เรามีอินเทอร์เน็ต เป็นเพื่อนอยู่ตลอดเวลา เราอยู่เฉยๆไม่ค่อยได้นานสักเท่าไหร่ รู้ตัวอีกทีมือถือก็จับโทรศัพท์ไป ไปซะแล้ว ผมว่าเพื่อนๆทุกคนนั้นน่าจะแบบเป็นคนที่แบบขาดโทรศัพท์ไม่ได้แบบเดินคนเดียวก็ต้องดูโทรศัพท์ตลอดเวลา ผมก็เป็นเหมือนกันครับ อีกสาเหตุเป็นเพราะว่าการอยู่คนเดียวมีความหมายแฝงลบๆ อย่างการทำโทษ เรายังคงจำกันได้ใช่ไหมแบบตอนที่เราทำผิดที่ห้องเรียนแบบเนี้ย แล้วครูก็ชอบให้เราไปยืนคนเดียวตอนเด็กๆ แบบไปอยู่ในมุมห้องอย่างเงี้ย หรือการถูกเพื่อนรังแกจนต้องนั่งกินข้าวคนเดียว ชื่อเสียงในทางลบของการอยู่คนเดียวทำให้เราหลงลืมไปว่าบางครั้งการอยู่คนเดียวไม่ใช่การถูกบังคับ แต่เป็นตัวเลือก และเราเลือกได้ว่าจะอยู่คนเดียวได้นานแค่ไหน แล้วเราจะมาเล่าข้อดีของการอยู่คนเดียวให้ฟังนะครับ ข้อที่หนึ่ง ได้ชาร์จพลังให้เต็มที่ ในผลการสำรวจเรื่องการพักผ่อน ผลพบว่ากิจกรรมที่ทำแล้วให้ความรู้สึกว่าได้พักผ่อนเต็มที่ มักจะเป็นกิจกรรมที่ทำคนเดียว อย่างการอ่านหนังสือ การฟังเพลง หรือการไม่ทำอะไรเลย ในการอยู่กันเป็นกลุ่มอย่างสันติ เราต้องยอมปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเพื่อให้เข้ากับคนอื่นได้ เพื่อนๆผมว่าทุกคนน่าจะเป็นนะ อยากจะเข้าหาเพื่อน แล้วก็ต้องปรับตัวใช่ไหม บางครั้งอาจจะไม่เป็นตัวเราก็ได้ แต่การอยู่คนเดียวเพื่อนๆเชื่อไหมว่ามันใช้พลังงานน้อยมากเลย เราไม่ต้องไปฝืนตามใจใคร แล้วได้ทำตามใจตัวเองทุกอย่างครับ สอง รู้จักตัวเองมากขึ้น การอยู่คนเดียวช่วยทำให้เราหาคำตอบของคำถามที่ว่าเราเป็นใคร และจริงๆแล้วเราชอบอะไรกันแน่ เพราะเรามีอิสระเต็มที่ในการตัดสินใจ ไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะมองเราอย่างไร สาม เข้าสังคมได้ดีขึ้น งานวิจัยหนึ่งพบว่าการอยู่คนเดียวช่วยให้เราควบคุมอารมณ์ได้ดี รู้สึกสงบ และเตรียมพร้อมสำหรับการพบเจอผู้คน จะว่าไปแล้วก็ไม่ต่างจากการที่เราทำสมาธิ ก่อนการออกไปพรีเซนต์งานเลย สี่ สร้างสรรค์มากขึ้น การที่เราอยู่คนเดียวเนี่ย เราจะทำให้คิดอะไรได้หลายๆอย่าง คิดทบทวนตัวเองว่าที่ผ่านมาเราทำอะไร ห้า ได้ประเมินตัวเอง ข้อนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ บางครั้งเราก็ปล่อยให้โลกวิ่งผ่านไปเรื่อยๆ ใช้ชีวิตแบบเร่งรีบ ไม่ค่อยได้ทบทวนเท่าไหร่ว่าที่เป็นอยู่นี่ดีหรือยัง เรากำลังทำตามความฝันของตัวเองอยู่หรือเปล่า และสิ่งนี้ดีต่อเราจริงๆหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่นการพยายามรักษา ซึ่งก็เป็นเพื่อนที่ดีที่คบไว้หนีความเหงา แต่ไม่ได้รู้จักกันลึกซึ้ง และแน่นอนว่าไม่ได้คอยอยู่ข้างๆยามทุกข์ใจ เพื่อนก็ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะครับ ตอนที่เราเหงานี่ก็อาจจะทำให้เราปรึกษาได้ แต่อย่าลืมนะครับ เพื่อนก็ยังมีเพื่อนอีกคน เขาอาจจะเอาเรื่องของเราไปเล่าให้คนอื่นฟังก็ได้ หก ฝึกดูแลตัวเองในวันที่ไม่มีใคร คนที่ไม่ค่อยมีเวลาให้ตัวเอง มักจะไม่รู้ว่าในวันที่แย่ๆ ฉันต้องจัดการตัวเองอย่างไร เพราะที่ผ่านมาพึ่งพาคนอื่นตลอด เหนื่อยก็โทรไปบ่นกับเพื่อน เศร้าก็ชวนเพื่อนออกไปดื่ม พอวันที่คนเหล่านี้ไม่ว่างที่จะมาอยู่ข้างๆ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอย่างไรให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น แปลกดีนะครับ ทั้งๆที่เราสำคัญต่อตัวเองที่สุดแท้ๆ เรากลับไม่รู้วิธีดูแลตัวเองเลย อ่ะ อย่างเช่นแบบเพื่อนๆแบบเวลาไปกินข้าวใช่ไหม ไปกินคนเดียวอ่ะ เราก็จะยืนคิดว่า เออ เราจะกินอะไรดี คิดไปคิดมา สุดท้ายก็ไม่ได้กินเพราะมัวแต่คิดนะครับ เชื่อไหม ทำอะไรคนเดียวมันดีนะ เพราะว่าเราอาจจะคิดว่ามีคนอื่นสนใจ แต่ความจริงแล้วไม่มีใครเขามาสนใจคุณหรอกครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ของตัวเอง อยากทำอะไรก็ทำไปเถอะครับ เขาอาจจะมองแค่ผ่านๆแบบมองแค่แป๊บเดียว แต่ความจริงแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจเราขนาดนั้น การอยู่คนเดียวก็ใช่ว่าจะดีนะครับ บางครั้งเราก็ต้องหาคนแบบที่รู้ใจสักคน มันก็เหงามากนะ กับการที่อยู่คนเดียว แต่สุดท้ายแล้ว ถ้าเราผ่านสิ่งนี้ไปได้ นี่แหละคือความสุขของเรา สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่อยากฟังผมเล่าเรื่องอะไร เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมาเล่าให้ฟัง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ